สวัสดีครับวันนี้ก็มา รีวิวการใช้งานเจ้ารถเข็นตัดหญ้าคันนี้นะครับ มาดูกันเลยนะครับผม ก็รถเข็นตัวนี้นะครับเป็นเครื่อง2จังหวะนะครับยี่ห้อ D D D อะไร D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  นะครับอะไร D D นะครับเป็นระบบป้าปั๊มนะครับกับบูป้าปั๊มเราต้องปั๊มน้ำมันก่อนนะครับ นี่ครับปั๊มน้ำมัน แล้วก็จะมีขาตั้งมาให้นะครับตอนจอดตอนใจเราก็เอาขึ้นนี้นะครับ ชุบ ก็นี่สวิตช์ปิดเปิดอยู่ตรงนี้นะครับ นี่กันเอง กับ ก็ล้อนี่จะเป็นล้อตันนะครับ ใบ14 นิ้วนะครับ14 นิ้วมีที่บังมาให้เรียบร้อย ก็ เดี๋ยวมาลองสตาร์ทกันเลยดีกว่าครับ สตาร์ทก็เปิด on แล้วก็ อันไหนแล้ววะ อันนี้แหละ แล้วก็สตาร์ท นี่ครับเสียง ก็นี่นะครับคันนี้ ต้องหาทางเล่นก่อนนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันเลยนะครับ ครับก็หลังจากใช้งานเจ้าลองใช้งานเจ้าตัวนี้ไปนะครับ ผมมองว่า ถ้าพื้นดินเรียบนะครับ จะตัดง่ายนะครับ แต่ถ้าว่ามัน ผิวมันไม่สม่ำเสมอจะตัดยากนิดหน่อยนะครับ ก็ เป็นนั้นว่าจะได้ครับก็จะได้ ผมซื้อมาในราคา 2,500 บาทนะครับ ก็ถือว่าซื้อมาลองนะครับ มาลองตัด ตั้งสวนดูนะครับ ว่าจะเหนื่อยกว่าหรือ ไอเหนื่อยกว่าไอ ตัวเครื่องสบายหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวผมขอทดลองก่อนครับ สวัสดีครับ